จะวิดีโอ มาจ้าวันนี้สับเขกันนะทุกท่านสับเขไว้ย้อมสี แก่นมากเลยนะครับมีแต่แก่นสับยากยาก ดังปุกปุก ก็สับเขเสร็จก็จะไปสาวหลอกรังเน่าเสียนะทุกท่าน ที่เราคัดออกเนาะ น่าจะประมาณกิโลครึ่งนะครับผมชุดนี้เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งนะครับผมจะเดินทางมาอีกเป็นไหมพันชุดที่สิบเจ็ดนะครับผมสิบหก สิบเจ็ด เป็นจะเป็นชุดสำรองนะท่านเพราะเราต้องสำรองพันไหมด้วยเผื่อใครไหมมีปัญหานะครับผม จะได้เคลมให้แต่ละท่านที่ได้สั่งไปนะครับ
เหลืองอ้อยห้อย
อันนี้เขอะไรครับ
ขีไข่
เขไข่สีเป็นยังไง
สีเหลืองสวย
อืมมันมีเขกี่ชนิดครับนี่
สองชนิด
อืมเขยังแน่ครับ
ขีกากับขีไข่
อืมเขกาเป็นไง
กาก็เป็น
เขกาเป็นเครือว่ามันบ่
เป็นเครือหนามหนาม
อืมเขไข่เป็นต้น
เป็น สีออก
อืม
บ่ใส
อืมเขกาจะเป็นสีอ่ำทำนะครับทุกท่านออกดำๆเนาะแหล่ๆมันบ่ เหลืองแหล่ๆเนาะเหลืองหม่นๆนะครับผม
คือพระคุ้มวัดป่า
อืม
ขีปโทโล
อืม ทีนี้เราสับแล้วเราทำยังไงต่อครับเนี่ย
สับแล้วก็ไปต้มครับ
อืมต้มนานไหมครับผม
ต้มทั้งวันทั้งคืนเลยเลยค่อยกรองเอาน้ำมันแล้วค่อยมาเคี่ยวใหม่
อืม กว่าจะได้ผ้าเนาะย้อมสีธรรมชาตินานมากเลยนะทุกท่าน ย้อมเข้มหรือย้อมสีจืดย้อมง่ายกว่ากันครับนี่
ย้อมสีเข้มย้อมยากกว่าครับ
อืม
ลงหลายรอบกว่าจะได้สีเข้ม
อืม อืม อันนี้ไปหากลเอาใช่ไหมครับผมต้นเขนี่ครับ
ใช่ครับ
อืม ไปขนเอานาปู่เนาะแต่โดนโดนไกลๆอยู่ภู
นี่ก็
อืมอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่ หลายร้อยปี
นานแล้วครับ
อันนี้แก่นนี้หลายร้อยปีครับทุกท่านมันเป็นรากของมันนะครับผมตัวนี้ มรดกตกทอดมากี่รุ่นแล้วครับผม
สามรุ่นละ
อืม มันมีกี่ท่อนนะของเราเขหลายร้อยปีนี่
สิบกว่า
สิบท่อนเนาะอืม เราเหลือหมดหรือยังของเราเหลือเยอะไหมครับ
เหลืออยู่ครับ
อืมเดี๋ยวเราไว้ไปโชว์นะท่านเราไม่ค่อยใช้นะครับผม ใช้มาแต่รุ่นยายทวดนะครับทุกท่านแล้วก็ยายเราเขาให้มาต่อนะครับผม นี่เราก็จะใช้เขที่เราไปกดมาใหม่นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้จะเอาไว้ไปโชว์เวลาเราไปออกงานนะท่าน มันเป็นต้นที่มันแก่แล้วมันโค่นนะครับท่าน ปู่แต่สมัยปู่ทวดเราไปเดินป่าก็เลยเห็นก็เลยพากันไปกดเอานะครับผม